รายการ Lessons Learned ของเราเนี่ยมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องราวของการตั้งราคามาแล้วในบาง EP นี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการตั้งราคาแบบเจาะกลุ่มเป้าหมายกลยุทธ์นี้เราจะไม่กำหนดราคาแบบหวานทั่วไป แต่เรามุ่งการตั้งราคาแบบเจาะไปลูกค้าที่เราต้องการเลย segment ของเราอยู่ตรงไหน target เราอยู่ตรงไหน เราไปศึกษาพฤติกรรมความต้องการของเขาเรียบร้อย ว่าเขาต้องการราคาประมาณนี้ หรือว่าราคาต่ำกว่านี้มีอะไรเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจที่เกี่ยวเนื่องกับราคา เราก็นำสิ่งนั้นมาประกอบในการกำหนดราคา ภายใต้สถานการณ์ที่เราเรียกว่าเป็นการแข่งขันอย่างรุนแรง หรือบางคนรู้จักในนามของตลาดแบบ Red Ocean วันนี้เราจะมาคุยกันสัก 2-3 ตัวอย่างว่าเรามีวิธีการกำหนดราคาประเภทนี้อย่างไรบ้าง แบรนด์แรกที่จะพูดถึงก็คือ 108 Shop 108 Shop ออกสินค้ามาก็คือผงซักฟอกเจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการจะใช้ของในราคาไม่แพง ตอนนี้ขายดีมาก โดยขายทั้งใน 108 Shop เอง แล้วก็กระจายยังต่างจังหวัด ไม่วางจำหน่ายในร้านค้าแบบทันสมัยหรือ Modern Trade ซึ่งราคาของผงซักฟอกนี้ก็จะมีราคาที่ถูก แล้วที่สำคัญเป็นสินค้าที่ขายดีในบริษัทของเขาซะด้วยซ้ำ คราวนี้เราลองมาดูอีกสักหนึ่งแบรนด์ก็คือเสี่ยวมี่แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของประเทศจีน สินค้ามีความหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องครัวของใช้ภายในบ้าน มือถือก็มีเยอะแยะเต็มไปหมด มือถือเสี่ยวมี่โดยเฉพาะเมืองไทยณวันนี้โตถึง 200% เป็นอันดับหนึ่งชนะแบรนด์ดังๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple ไม่ว่าจะเป็น Samsung จุดขายของเขาคือเน้นเจาะกลุ่มเป้าหมายเลยว่าราคาไม่แพง ใช้งานง่าย ดีไซน์สวย คราวนี้เราลองมาดูอีกแบรนด์หนึ่งของญี่ปุ่นก็คือไดโซะเป็นร้านขายของจิปาถะมีสินค้าหลากหลาย ภายใต้ราคาเดียวก็คือ 60 บาททั้งร้าน แล้วเข้าไปก็จะมีสินค้าหลากหลาย ภายใต้ราคาที่เขากำหนดโดยการเจาะตลาดกลุ่มลูกค้า เฉพาะที่ต้องการจะใช้ของในราคาไม่แพง คือราคาเดียว 60 บาทนั่นเองดังนั้นจะเห็นว่าการกำหนดกลยุทธ์ราคาก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่นักการตลาดจะต้องให้ความสำคัญ นอกเหนือจากตัวสินค้า ช่องทางการขาย หรือแม้กระทั่งการส่งเสริมการตลาดเองก็ตาม และการกำหนดราคานั้นก็ยังมีรูปแบบมีวิธีการที่หลากหลาย นักการตลาดจะต้องเชื่อมโยง วิธีการของกลยุทธ์การตั้งราคาให้มีความเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายดังกล่าว จึงจะสอดคล้องกับความต้องการ